ก็สวัสดีด้วยนะครับ ผม GumballTH กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Honkai Impact 3 นะครับผม นั่นก็คือควอนตัม เอก พลนะครับผม และแล้วก็คือทั้งหมด 7 ชั้นไหมอันนี้แล้วก็ 7 ชั้นเลยแหละ โอ้โห 7 ชั้นเลยชิบหายแหละโอเค เราจะดูให้คะแนนสูงสุดเท่าไหร่ล่ะ แต่แล้วนี้นะครับเราจะ ให้เริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดนั่นแหละนะครับแล้วจะเริ่มต่อสู้อย่างโชว์ อย่างบ้าคลั่งนี่แหละนะแล้วจะหุบปากได้ไหมเว้ย ก็ใช่แหละนะครับ แต่เรื่องง่ายๆแหละเราจะโชว์เองให้ดู skin แล้วก็ดีก็ดูจะเท่ ก็สวยดีอยู่แล้ว แต่อย่างนี้แหละก็ไม่ได้ผล
崩壊降臨。
โอเคมาเริ่มแล้วจนได้ละโอ้ยมันจนแลกแหละโอ้โหชิบหาย นี่ไง โอเค เราจะเริ่มไอ้ไง skill ให้ลบลีกนี่ไง ฮะ ให้มันเลือกให้สูงสุดนี่ไง นี่ไง
闇に飲まれ
โอ้โห นี่แล้วก็ไม่โดนจัดเลยจริงๆก็ดูจริงๆจะตาย
潰れろ。
อ่าฮะ เสร็จฮะ อ่านจนได้ละโอเค ชั้น2อันนี้แหละโอเค โอ้ยทำไมต้นค้างวะ
影分身
นี่ไง เอ้ยลบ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 โอ้ชิบหายละโอ้โหย นี่เอ้ยโอเค
潰れろ。
เลือกจนตายแหละเอ้ย นี่แน่เออนี่แน่ ให้ดูก็เจ๋งกว่ากันแค่ไหนละวะ เอานี่เอานี่ไหมเอานี่ไหม โอเคผ่านไปชั้น2ต่อไปชั้นที่3เอาง่ะเอานี่มะ นี่แน่โอเคอุ้ย
潰れろ。
เอ้ยโอ้ยลบเออใช่ละโอเค นี่ไง แล้วถ้าไม่โดนเท คนโดนเทชัดๆเลยเว้ย
今こそ
เอาละทีนี้
裁きの時。
ลอยโอเค แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก นี่ไง นี่ โอ้โห เอานี่ไหม นี่ อ่ะ เอาเลยจัดโดนเป็นไง โอเค โอเค ชั้น3ผ่าน ต่อไปชั้นที่4เอ้ยมาเด้มาเด้ โอเค เอาละนะยี่แฮ่ ตายให้มันเรียบ
クレンボだよ。
ตายมันเรียบตายมันเรียบเลยโอเค นี่ไงโอ้ย
潰れろ。
เอานี่ เออ เอาโอ้ยลบโอ้ยชิบหายละเอ้ย เจ๋งๆก็ดูกันเจ๋งๆเว้ยเออ นี่ โอเค เอาละ ถ้าเห็นแน่ๆเลยเสียสละโอเค เออนี่ เอาเลย เออตายละโอเคตายตาย ชั้นที่4ก็ผ่านอีกแล้วโอเคชั้นที่5กันต่อ แล้วข้าเห็น เดี๋ยวจะได้เห็นดูแน่ โอ้ยทำไมต้องค้างโอ้ยค้าง นี่ไง โอเคแล้วนะลุย ไอ้นี่นี่ โดนดิโดนโดนเออตายแล้ว เราเรื่องอะไรสำคัญจะบอกกันแหละ โว้ย ไอ้ นี่ โอเค เอาละนะโดน ตายเออตายแล้ว นี่ โอ้ยลบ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 โอ้ยสิบ ไอ เร็วสิโว้ยเร็วสิโว้ยเอ้ย ทำไมแม่งตูดเลยจริงวะ โอ้ยเร็วเร็วโอ้ยอย่าชาร์จ นี่
潰れろ。
โอเค อย่าตายอย่าตายอย่าตายโอเค
今こそ裁きの時。
นี่ ปล่อยปล่อยโอเค
や
เอานี่เอานี่ เร็วโอ้ย ทำไมต้องช้าสิวะ เร็วสิเว้ยนี่เนี่ย เร็ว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 เข้าอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งช้านะเว้ยอย่าเพิ่งช้าโอเค สู้สิสู้เออ
潰れろ。
โอ้ทำไมต้องกรออย่างนี้วะ เออดี วาย ไว้ตาย โอเคพาแล้วโอเคต่อไปที่ชั้นที่6ก่อนเลย อะไรข้างหลังเว้ย ปั๊บเจออยู่นี่ไง เออ อันนี้แหละตอนนี้จังหวะเหมาะไปเลย เอ้าชิบหายละโอเค
クレープだよ。
เออดี
影
เอาเลยนะ เว้ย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 โอ้ชิบหายละเอ้ย ตายละโอ้ยตาย เรียนซี่เออ
潰れろ。
โอเค ลบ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 โอเค นี่
今こそ
เอาละนะ
裁きの時。
จังหวะเหมาะโอเค นี่แหละ อันนี้ตายแล้วตายแล้วโอเค ตายไม่ตายเอาเลย ตาย โอเคชั้น6ตายโอเคชั้น6ก็ผ่านแล้ว แล้วแค่อีกชั้นสุดท้ายชั้น7ชั้น7ชั้น7โอ้โห โอ้ยทำไมต้องค้างโว้ย เอ้ยทำไมโทรศัพท์กูค้าง ลบลบลบ โอเค นี่ โอเค เอาโอ้ยเดี๋ยวลบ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  เอ้ย โอเค เอาเร็วโอ้ยตายละ โอเค ปล่อย โอเค แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้ว โอเคทีนี้ เอาเลยเอาเลยนี่นี่นี่ วะโอ้ชิบหายละโอเค
クレープだよ。
นี่แน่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 โอเค เอาละนะ ปล่อยนี่เออตายละเออตายใช่ นี่ เอาเลย โดนจังหวะโอเค ไอ้นี่แหละ โอ้โหยังเหลือ ใช่นี่แหละ โอ้โอเคจังหวะนะเออใช่แหละ เออ เฮ้ย ทำไมมันแลกค้างเอ้ยเอ้ย เร็ว ทำไมโอ้โห โอ้ยเร็วโอ้ยค้างค้างค้าง ทำไมกูค้างโอ้โห เออดี เฮ้ยเลือดเลือดเลือดเอ้ยชิดหายโอ้ย ทำไมต้องสู้ได้วะทำไมต้องสู้ได้โอ้ เอ้ย นี่แน่นี่แน่โอเคโอ้ย โอ้ยลบลบลบโอ้ย เกือบเออ นี่เนี่ยเอาอะไรนี่สังวะโอเค ไว้ เออ นี่โอ้ นี่ โอ้ยเลือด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 ชิบหายโอเค เอาแล้วนะเอาเลยเอาเลย โอ้โหโดนแน่ โดนยับแน่ อย่าเพิ่งรีบเซ่ อย่าเพิ่งรออย่าเพิ่งรอตัวเองโอเค อย่าเพิ่งรอโอ้ยตายแล้วไม่ได้เลือกโอเค ตายแล้วโอ้ยใส่ชิบหายนี่นี่นี่โดนไหมโดนไหมโดนไหม โอเคจังหวะนี้เออได้ละ นี่นี่ เอออุ้ย นี่นี่โอเค เออลาเนี้ย เจอนี่ไง
班長、ゼーレをどこに連れて行く気ですか？
โอเค จบแหละ แต่แล้วชนะไหม
ブローニャお姉ちゃん、ゼーレは会いに来たよ。
แจ๋ว ได้กว่า12คะแนนแหละ12หมื่นแหละโอ้โหชิบหายแหละ สุดยอดแจ๋ว โอเค พอ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแหละนะครับ โอเควันนี้ก็ คลิปเจอกันใหม่นะครับผม